เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
เมื่อก่อนอะเล็บเล็บเล็บของพี่อะค่อนข้างที่จะห่อมาก
อืม
เดี๋ยวนี้เล็บไม่ค่อยห่อแต่ว่าความงุ้มมันก็ยังมีบ้างคือนิดหน่อย
มี
เพียงแต่ว่าพี่ไม่เจ็บไม่อะไรแล้วมันก็ว่าโอเคเนาะ
อืม
เวลาหาหมอนี่หมอจับเท้าเราด้วยเหรอคะ
ก็วันนี้ไงอาจจะถูกจับเท้าจับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็เผื่อไว้ก่อนนะ ต้องเข้าอุโมงค์ต้องนอนไง
อืม อันนี้คือเล็บห่อนิดนึงนะคะ เจ็บบอกหนูนะ บอกมานะ หนังพวกนี้อะค่ะ ที่บางทีทำให้เราเจ็บ โล่งไหมคะ
ไม่เจ็บเลย
อื้อหือ เล็บพี่แข็งมาก นิดนึงนะคะ นิดนึงนะคะ กั้นหายใจด้วยไหมเนี่ย <laughs> เงียบมากเลย นิดนึงนะคะ นิดนึง นิดนึง เพราะว่าเล็บพี่แข็ง โล่งไหมคะ
อืม
พี่ก็ไปใส่ถึงไม่มีแผลก็ใส่ยาได้เนาะ
ค่ะ
วิกพี่ยังใส่ไหม
ใส่ค่ะ เออวิกไม่ใส่ใส่แต่ไอตัวนั้นอะตัวยาที่คุณให้ แนะนำไปอะ
โอเค ขอบคุณนะคะ